สวัสดีค่ะพี่ป๊อกกับเมกกี้ ตอนนี้กำลังจะ ถึงโคราชแล้วเนี่ย เห็นอะไรโยนหยาดหยาดไหม คือพี่เปาว่าพี่เปาเองยังนอนไม่ถึงเลยนอนแต่แต่บ่ายสองละนอนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าตอนนี้บ่ายสองแล้วยังไม่ตื่นเลยนะ แต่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  แต่แต่
อะไรกล้องหน้า
ตึ๊ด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 
เยอะไหม
ตึ๊ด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 
โอ้ตาลายพอดี ข้างหน้าเนอะเยอะ
รถ
พี่เปาถ่ายเองนะครับ
นี่พี่เปาถ่ายเองนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปแล้วครับ
นี่ นี่มีนี่ด้วย
ไปแล้วครับสวัสดีครับตาลายนะเพื่อนๆตาลาย โอเค
เลี้ยงอย่างหมูค่ะ
ไปไป
บ๊ายบาย